สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดีวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับผม วันนี้นะครับผมแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้ทำการปล่อยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดออกมาแล้วนะครับผมเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถที่จะอัปเดตได้แล้วนะครับ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับผม สามารถที่จะทำการอัปเดตได้เลยนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังใช้งานแอปพลิเคชันได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับผม ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเดตก็ได้นะครับผม สามารถใช้เวอร์ชันเดิมได้เลยนะครับผม แต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแล้ว และพบปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับผม ขอแนะนำให้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กดอัปเดตนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมระบบก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งตัวเองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเปิดได้เลยนะครับ ปึ๊บเข้าไป อ่า สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าให้เรียบร้อยนะครับ วืบ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเอ่ย อ่า เดี๋ยวกดไปที่รูปการตั้งค่านะครับผม เช็คเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะ โอเค ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่หน้าหลักนะครับผม แล้วลองเข้าไปที่ G Wallet ดูซิ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อ่า เมื่อมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปที่แบนเนอร์สักหนึ่งโครงการนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวกดไปที่โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โอเค สามารถเข้าได้ปกตินะครับผม อ่า เดี๋ยวลองมาเข้าที่เมนูโครงการคนละครึ่งนะครับผม สำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับ ก็อยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ กดเข้าไปดูสิครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมข้อมูลต่างๆนะครับผมในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม ก็ยังเข้าใช้งานได้เป็นปกตินะครับผม สามารถที่จะเข้าไปที่ระบบสแกน คิว อาร์ ก็ได้เป็นปกตินะครับ อ่า กดออกไปนะ และสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับผมหลังจากที่อัปเดตมาแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะกดเข้าเข้าออกออกจากระบบได้เร็วขึ้นนะครับผม จากเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะกดออกได้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะหน่วงๆไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะกดเข้ากดออกได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ และอย่างที่แจ้งไปนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ และยังไม่อยากอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับผม แต่สำหรับท่านใดนะครับผมที่ใช้งานอยู่ตอนนี้แล้วพบปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้ทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดจะดีที่สุดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ